เดี๋ยวจะพาเข้าไป พอดีไปสำรวจ survey แม่งมีหมายเว้ย หมายอยู่ในป่า แล้วแบบว่าอะไรวะ แล้วแบบว่ามันมีบ่อมีสระน้ำน้ำโคตรใสเลยนะ เออ น้ำโคตรใสเลย แล้วทีนี้ก็เลยว่าจะเอาลองเอาเหยื่อปลอมเนี่ยไปลองตีดูนะครับเผื่อแม่งฟุกได้ เดี๋ยวเราไปดูสำรวจหมายกันดีกว่าว่าเป็นยังไงมันต้องเดินป่าฝ่าดงเข้าไปนิดหน่อยครับผม มา เดินปลุกป่าฝ่าดงเข้าไปนิดนึงมีแต่ต้นไม้ยาลาบเลยโอ้หนามแม่งเยอะ นะ เดินไม่ดีนี่มีเกี่ยว นะมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นคลองอะไรเงี้ยที่ส่งน้ำเนี่ยเห็นไหม น้ำมันล้นมาเสร็จแล้วมันก็เป็นคลองนะ ก็มีคนแบบเดินเข้ามาแล้วนะ มานั่งตกปลา นะ เออ แต่มันจะรกนิดนึงเนี่ยต้นไม้ยาลาบเต็มเลยเดินต้องระวังนะ หนามแม่งโอ้ยเกี่ยวทีนี่เจ็บอ่ะเสร็จแล้วเรามาถึงแล้ว เช็ดเข้โอ้ ดูดิ บ่อเล็กๆแบบเนี้ยนะ แต่น้ำแม่งโคตรใสเลย เดี๋ยวนะ เออแม่งซุ่มอยู่ในโพรงนะ เดินเดินมาเจอเดี๋ยวผมจะตีจากทางไหน ตีจากทางนู้นนะเดี๋ยวมันจะมีที่ยืนอยู่ตีแล้วย้อนมานะครับแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเราจะได้ตัวกันไหมสำหรับตัวที่เป็นปลาช่อน เห็นมีปลาขึ้นอยู่นะอ่าแต่เดินอ้อมนิดนึง อุ้ย มันก็ยังพอแบบมีโพรงมีอะไรมุดได้ แต่ต้องระวังแม่งโคตรรก ส่วนใหญ่เจอพวกต้นไม้มีหนามเนี่ยนะ เกี่ยวเสื้อเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวหาที่ยืนตีก่อน แต่คิดว่าน่าจะแบบพื้นที่ตีจำกัด แล้วก็มีสวะ มีสวะนะครับ นะ มีสวะก็เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องใช้เป็นแบบว่า กระดี่ไม่ได้เอ้ยไม่ใช่เออกระดี่ไม่ได้แล้วก็ไอ้นี่ไม่ได้เว้ย กระดี่ไม่ได้ แล้วก็ใช้เป็นแบบอะไรนะ ใช้เป็นอ่า ตีลอย เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตีป๊อกป๊อกก่อน ป๊อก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  นะ ตีเป็นแบบเหยื่อป๊อกป๊อกก่อน นี่มันจะมีทางนี้เดินลงมา เออเนี่ยแล้วก็ตีฟึด ต้องตีเฉียงนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวติดกิ่งไม้เนาะเออต้องแม่นๆนิดนึงนะอ่ะถือว่ามาทดสอบหน้างานกันครับอ่ะ เรามาประกอบกันหน่อยดิ ยังคิดอยู่ว่าแม่งตีไปจะติดหรือเปล่า นะถ้าตีไปติดเสียเหยื่อเลยนะ โคตรลุ้นอ่ะ คือพูดง่ายๆคือถ้าแม่งไอ้นี่ถ้า มีตัวแน่ๆ นะ ถ้ามีตัวไม่น่าพลาดนะ แต่ว่าไม่รู้มีตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ลุ้นปะโคตรลุ้นเลย แล้วก็พอเป็นสายเหยื่อ พอแบบมาตกเหยื่อปลอมมันก็ต้องขยันหาแบบหาหมายเนาะ โอเค เดี๋ยวขอปรับก่อนนิดนึง โอเคเสียวฟู่เหมือนกันนะนี่ ฟู่มาในงานเข้าที่จะตียากเหมือนกันนะนี่ จะตียากพอสมควรนะ ตีแล้วติดต้องตียังไงอะ ตีไม่เป็นอีกนะ ติด นี่ติดแล้วนี่ ตียากว่ะ เดี๋ยวหามุมหาแนวกัน ตียากตียาก ตียาก ฟู่แล้วดิ นะ ไม้แรกก็ฟู่แล้ว เนี่ยอุปสรรคแบบเนี้ยนะ ผมว่าเราต้องมาฝึกอะนะ หาจุดแบบ จะตียังไงฮะ เนี่ยจะตียังไงให้มันแบบว่ามันได้ ใช่ไหมเออ เพราะว่าบางทีแบบว่าอุปสรรคแบบเนี้ยมันก็ต้องฝึกตีนะผมว่าสำหรับสายแบบ ไอ้นี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมกำลังจะหาสูตรอยู่ว่าตียังไง ที่มันตีได้ เนี่ยตีแล้วก็อย่างเงี้ย ต้องตีสกิปเหรอ เห็นไหมก็เสียวติดมาต้นไม้เหมือนกัน โอ้นี่ถือว่าบททดสอบบทโหดเลยล่ะ เห็นไหม บททดสอบบทโหดเลย คนแบบตีไม่เป็น ถ้าเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นนักตกปลานี่ถือว่าง่ายใช่ไหม เนี่ยแต่ผมแม่งตียากว่ะมันติดต้นไม้ มันจะตียังไงอะ เนี่ยตีไม่เป็น ตียังไง ตียังไงให้มันแบบว่าได้ ข้างบนก็ติดข้างล่างก็ติด ตีได้ไม่ไกล ตีได้แค่นี้เอง เจอหมายแบบนี้นี่ถึงขั้นยอมแพ้เลยว่ะตีไม่ได้เลยอ่ะ ต้องไปฝึกอีกเยอะเลยอ่ะมันจะตียังไงอ่ะเอาแค่แบบตีให้ผ่านกอไม้แค่นี้ยังตีไม่ได้เลยอ่ะบ้าบอมาก นะ โอ้โห ยัง ตียังไงให้มันได้เนี่ยตีไปก็ไปติดต้นไม้นี่เห็นไหม งานเข้าแล้วนี่ ตีก็ไปติดต้นไม้ มันจะต้องตียังไงอ่ะ ตีเลียบน้ำก็ตีไม่เป็นอีกนะ นี่เหรอมันก็เบี้ยวอีกนะ โอ้โหแม่งถือว่าหินเลยนะเนี่ย ถือว่าหินเลยอ่ะนะ บททดสอบเนี่ยสำหรับสายแบบอย่างผมเนี่ยจะตียังไงเนี่ยเห็นไหม ติดกิ่งไม้ละเห็นปะเออ บททดสอบนี่แม่งโหดจัดนะ ตีไม่ได้เลยอะ ถ้าตีไม่ได้อย่างเงี้ยโอกาสที่จะได้ตัวปลามันจะมีไหมถ้ามันมีปลา ใช่ไหม เออมันก็ไม่ได้ว่าตียากนะไอ้ตีง่ายนะนี่ โอ้โหแม่งเหลือเชื่อมาก เนี่ยตีก็ติดกิ่งไม้เนี่ยสออุปสรรคแม่งเยอะมากนะครับโอ้ถือว่าเป็นบททดสอบเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องไปฝึกตี ตียังไง ให้มันได้ ใช่ไหมเออ นี่แหละครับ สายนักตกปลาก็ต้องแบบฝึกปือฝีมือใช่ไหมเจออุปสรรคแบบนี้จะตียังไง เนี่ยผมก็ตีเบี้ยวๆตีเฉียงๆตีไม่เป็น เออเพราะฉะนั้นก็ต้องไปฝึกนะครับนะ สงสัยวันนี้จะไม่ได้เรื่องแล้วนี่เอามาเป็นฝึกแล้วกัน ใช่ไหม ตีได้ไม่ไกลเลย ฟู่แล้วนี่เห็นไหม ตีใส่ปุ๊บก็ฟู่นี่เห็นไหม อู้บททดสอบสุดๆเลยวันนี้ ยากมากนะ ไม้โอเคอยู่นะแต่ว่าฝีมือไม่ถึงนะ ฝีมือไม่ได้เลยตีก็ฟู่เดี๋ยวผมฝึกไปสักแป๊บหนึ่งก่อนดีกว่า นะอืม ก็สำหรับเพื่อนๆนะที่ตกสายนี้ ผมว่านี่แหละครับต้องฝึกอุปสรรคพวกนี้ ผมแม่งก็เป็นมือใหม่ แต่จริงๆผมว่าถ้าได้ action อ่อนๆหน่อยน่าจะตีง่ายกว่านะ ยังไงวะเนี่ย เนี่ยฟู่แล้วเนี่ย ตีไม่ได้เลยอะ บ้าบอมาก โอ้โหดูดิฟู่จัดสุดท้ายต้องยอมแพ้ครับเดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะแล้วเดี๋ยวไปฝึกตีมาใหม่เพราะว่าเราแม่งไม่ได้ฝึกตีมาก่อน นะพอเรามาเจออุปสรรคแบบนี้ปั๊บเป็นไงเราไม่สามารถที่จะจัดการกับระบบการตีของเราได้เพราะฉะนั้นตรงนี้อุปสรรคมันมีเยอะก็คือหนึ่งต้องตีลอดใต้ต้นไม้สองแคบนะสามพื้นที่ในการตีจำกัด overhead ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปฝึกตีอะไรต้องไปฝึกตีข้างใช่ไหม โอ้ตายละ เจอแบบนี้เข้าไปทีนี่ นี่แหละครับบททดสอบสายแบบตกปลาเขาเรียกว่านะ สายตกปลาแบบไอ้นี่เว้ย เนี่ยตีได้ตีได้แค่นี้เองตีพอตีปุ๊บตีไม่เป็นก็ตีได้แค่นี้ จริงๆถ้ามันตีลึกเข้าไปถึงข้างในได้นี่จะ เจ๋งมากเลยเนี่ยตีแล้วก็เฉียงเนี่ยไม่ work ว่ะ มันตียังไงอะเนี่ย มันจะต้องมันจะต้องตียังไง เนี่ยแล้วก็ตีได้แค่นี้ เห็นไหมติดแล้วเนี่ย ตียังไง ได้แค่นี้เอง ตีไม่ได้ก็ไม่ได้ปลา ใช่ไหม ตีไม่ได้ก็ไม่ได้ปลา สรุปสรุปมีอะไรเกิดขึ้นกลับครับผมนะไม่อยู่แล้ว เราลืมไปว่าเราฝีมือยังไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องไปฝึกตีก่อน ตี ตีนี่แทบจะแบบตีไม่ได้เลยอะนะ ทั้งซ้ายทั้งขวาต้นไม้อยู่บนหัว ถ้าเอาไว้เฮดนี่จบเลยนะตีไม่ได้เลย นะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละครับผม การตกปลามันถึงได้เป็น มีเทคนิคมีโจทย์อะไรมากมายสำหรับสายที่เป็นแบบสายตีเหยื่อปลอมอะเนาะ เออพอแม่งเราไม่ได้ฝึกมาเราไม่ได้ซ้อมมาเนี่ย วันดีคืนดีจะไปตีมันคงยากเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ถือว่าได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้อีกเยอะเลยครับสำหรับการ ตีเหยื่อปลอมก็พอเรารู้โจทย์รู้ปัญหาแล้ว เราค่อยกลับไปพัฒนาไปปรับปรุงนะครับไปฝึกตีเพราะฉะนั้น ยังมีอะไรให้เราเรียนรู้อีกเยอะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยครับ ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ